ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอภาวนาประทาน คือเพียรพยายามในการเจริญกุศล ซึ่งเป็นหลักการปฏิบัติที่มีความสำคัญทำนองรับประทานอาหารหรือกินยา และจากนั้นก็จะเป็นกระบวนการในภาคสนามคือภาคปฏิบัติ อาหารที่รับประทานเข้าไปนั้นก็จะเพิ่มความอิ่ม และตัวความอิ่มจะไปขจัดสาเหตุของความหิว แล้วเมื่อสาเหตุของความหิวถูกขจัด ความหิวก็ลดลงไปโดยลำดับ พอความอิ่มก็เกิดเต็มที่ เหตุหิวก็หมดไป ความหิวก็หมดไปตาม ธรรมะในแนวนี้ก็แนวของกุศลธรรมส่วนเหตุดังที่กล่าวไว้ ก็วันก่อนได้พูดถึงบารมีมาถึงปัญญาบารมี แต่ก็คงจะมาสรุปที่ วิริยะบารมีนะครับ เพราะว่าเรากำลังพูดเรื่องวิริยะกันอยู่ วิริยะนั้นเป็นหลักการปฏิบัติที่ถือว่าเป็นธรรมะนำ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังได้สังเกตธรรมะประเภทอินทรีย์ห้าหรือพละห้าเนี่ย แต่ละข้อเนี่ยเขานำด้วยตัวเองเขาได้ พระเจ้าทรงอุปมาให้ฟังว่าเหมือนกับสหายห้าคน ไปไหนมาไหนด้วยกัน เมื่อไปบ้านสหายคนใดคนนั้นก็ ทำหน้าที่รับผิดชอบต่อเพื่อนอีกสี่คน แต่ว่าเมื่อมาถึงในวังเนี่ยปัญญาซึ่งเปรียบเหมือนราชกุมาร ธรรมะอีกสี่ประการนั้นเหมือนบุตรอมาตย์ คือทุกคนต้องอยู่ในความรับผิดชอบของพระราชกุมาร แสดงว่าปัญญาเป็นที่รวมของกุศลธรรมทั้งหลาย มีปัญญาเป็นสาระเขาเรียกปัญญาสาระ แต่ถ้าพูดส่วนเหตุที่จริงส่วนผลก็เป็นอาการที่ปรากฏต่อเนื่องคือว่าเป็นผู้รุ่งเรืองอยู่ด้วยปัญญานั่นเอง เพราะเราจึงพบ พระพุทธภาษิตที่ทรงแสดงถึง คุณของกุศลธรรมทั้งห้าข้อที่เรียกว่าพละห้าหรืออินทรีย์ห้านี่ สัทธายะตรติโอคังบุคคลข้ามห่วงน้ำคือกิเลสได้โดยศรัทธาคือหลุดพ้นจากสังสารวัฏได้เลย โดยศรัทธานำนะฮะไม่ใช่ศรัทธาโดยลำพัง วิริยนะดุกมัจเจติคนร่วมทุกข์ได้เพราะความเพียรคือวิริยะเนี่ยนำเนี่ย ก็สามารถหลุดพ้นจากสังสารทุกข์ได้ สติโลกัสมิชากโรสตินี่ปลุกจิตของบุคคลให้ตื่นจากกิเลสนิชาคือการหลับด้วยอำนาจของกิเลสได้ สมาธิภิกเวภเวทะสมาหิโตยถาภูตังปชานาติดูกรภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงทำสมาธิให้เกิดเพราะบุคคลที่มีจิตเป็นสมาธิย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง ก็แสดงว่าสมาธิก็เป็นผู้นำ ไปสู่มรรคผลนิพพานได้ ปัญญายะบริสุทธิ์จติบุคคลจะบริสุทธิ์หมดจดได้ด้วยปัญญาก็ไปตรงกับข้อว่าสจิตตประโยชน์ปนัง ในการทำจิตให้ผ่องแผ้วหรือการทำจิตให้บริสุทธิ์ก็แสดงว่าจิตจะบริสุทธิ์ได้ก็ต้องอาศัยการพัฒนาปัญญาขึ้นไปเพราะว่า สัพพกิเลสมันมาจากอวิชชาปัญญาเป็นปฏิปักษ์ต่ออวิชชา เมื่อปัญญาสมบูรณ์ก็ขจัดอวิชชาออกไปได้อย่างสิ้นเชิง จิตใจก็บริสุทธิ์แล้วก็รุ่งเรืองปัญญาจึงเป็นปัญญาโลกสมิปัจจุโตปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก เพราะลักษณะของความเพียรเนี่ยมันเป็นฝืนปกติภาพของมนุษย์ที่ถนอมตัวเองเห็นแก่ตัวเอง และต้องการความสุขความสบายส่วนตน เพราะลักษณะของความเพียรท่านจึงบอกว่า มีอุตสาหะ คือความอุตสาหะความบักบั่นความ ปรารภความเพียร การไม่ทอดธุระต่างๆเนี่ยเป็นลักษณะที่ปรากฏให้เห็น เช่นคนขยันอ่านหนังสือขยันทำงานสักขยันปฏิบัติภารกิจการงานต่างๆนั้นจะไม่คำนึงถึงหนาวร้อน เช้าสายบ่ายเย็นฝนตกแดดออกอะไรต่างๆจะไม่คำนึง แต่จะมุ่งมั่นไปสู่ผลสำเร็จเป็นประการสำคัญ แม้จะมีอุปสรรคอะไรขัดขวางอยู่ข้างหน้าท่านก็ไม่ได้หวาดหวั่นอุปสรรคอันตรายเหล่านั้น ที่เคยยกตัวอย่างว่าพระเจ้าทรงอุปมาเหมือนกับผาน ที่ไถด่าไปเลย แต่ถ้าเราดูปัจจุบันให้ชัดเราเหมือนกับแทรกเตอร์นะฮะคือลุยไปเลยไม่รู้ว่าอะไรจะขวางอยู่ก็ตามนะฮะสามารถที่จะ บุกบั่นไปสู่จุดหมายปลายทางได้ แล้วก็มีการอุดหนุนธรรมที่เกิดร่วมกัน หมายความว่ายังไงเช่นสมมติว่าศรัทธาเนี่ยให้ลองสังเกตว่าถ้าเราศรัทธา ต้องการจะไปไหว้พระเจดีย์ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่เพียรไปมันก็ไม่สำเร็จ เราเกิดสติระลึก จะรู้จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่เราไม่ทำความเพียรมันก็ไม่สำเร็จ เราต้องการที่จะทำสมาธิ ปรารถนาผลความสงบของสมาธิแต่เราถ้าไม่เพียรมันก็ไม่สำเร็จ แล้วก็ปรารถนาที่จะใช้ปัญญา แต่ไม่เพียรพยายามในการพัฒนาปัญญาสร้างปัญญาใช้ปัญญาเนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะงั้นมันจะ มีลักษณะเข้าไปส่งเสริมคือทุกเรื่องพูดง่ายว่าทุกเรื่องแหละไม่ว่าอะไรก็ตาม เราต้องการผลที่สงบประณีตเยือกเย็น ยิ่งใหญ่ยังไงก็ตามถ้าหากว่า ไม่มีความเพียรพยายามมุ่งมั่นไปสู่ผลอย่างนั้นความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้นท่านจึงเรียกว่ามัน เป็นธรรมะที่ มีการอุดหนุนต่อธรรมะที่เกิดร่วมกัน หมายความความเพียรคล้ายๆกับที่เคยยกตัวอย่างให้ฟังกันนะ มันเหมือนกับขนมไทยหรือเหมือนกับสีนะฮะ เราจะเห็นว่าสีมันมีแม่สีอยู่เพียง3สีเท่านั้นเองแต่สีในโลกนี้มันเป็นร้อยๆนะฮะไม่รู้กี่ร้อยสี ก็ยังไม่เคยถามนักที่รู้เรื่องสีว่าสีจริงๆนี่ทำได้กี่สี แต่ก็เยอะเหลือเกินนะฮะ ทั้งๆที่มันมาจากแม่สีเพียง3สีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นธรรมะทั้งหลายเนี่ย มันทุกเรื่องเนี่ย จะเป็นการละบาปก็ต้องมีความเพียรจะเป็นการป้องกันบาปก็ต้องมีความเพียรจะเป็นการเจริญกุศลก็ต้องมีความเพียร จะต้องการรักษากุศลก็ต้องมีความเพียร เพราะความเพียรมันกลายเป็นตัวหลักตัวอุปการะสนับสนุนส่งเสริมเข้าไป มันไม่มีการขับเคลื่อนนะฮะเพราะความเพียรมันเป็นพลังขับเคลื่อน เมื่อเราสังเกตสมมติว่าเราเจริญกรรมฐานเราต้องการจะภาวนาพุทโธหายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธเนี่ย ก็ตั้งสติระลึกรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก แล้วก็บทพุทโธมีสัมปชัญญะรู้ตัว แต่ถ้าขาดความพยายามเนี่ยประเดี๋ยวพุทโธก็หายนะฮะประเดี๋ยวสัมปชัญญะก็หาย เพราะฉะนั้นความพยายามจะต้องต่อเนื่องก็กลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่มุ่งไปสู่ผลสูงสุดในเรื่องนั้นๆแล้วก็ บนเส้นทางเนี่ยจะมีปัญหาอุปสรรค ที่จะต้องเอาทุกข์ ความเดือดร้อนเนี่ยมาลงทุนแล้วเก็บเกี่ยวผลคือความสุขเอาข้างหน้า คือไม่มีความสุขอะไรที่เกิดขึ้นได้โดยขาดการใช้ความเพียรพยายาม เพราะคนที่ทำงานจึงต้องไม่ท้อถอย คือตราบใดชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปเรื่อยๆท่านแสดงไว้ว่ายามวายาเมเตวะปุริโสยาวะอัตสานิปดา บุคคลจะต้องใช้ความเพียรพยายามไปจนกว่าจะสำเร็จประโยชน์ตามที่ตนต้องการ หกล้มหกลุกซ้ำๆซากๆผิดถูกๆผิดๆก็ว่ากันไปเรื่อยๆ บนเส้นทางของความเพียรพยายามตรงนี้ ถ้าเราไม่ทอดทิ้ง คือบางครั้งบางคราเราจะได้ยินคำว่าขนทั่งให้เป็นเข็ม เป็นการแสดงถึงความเพียรที่เอาจริงเอาจังเลย ทั่งตั้งใหญ่นะทำให้เป็นเข็ม มันก็เป็นอุปมาเทียบเคียงนะฮะแต่ว่ากันที่จริงก็สมมุติว่าทำให้เป็นเข็มก็ไม่รู้จะฝนทั่งไปทำอะไรหรอกแต่ท่านดูให้ดูว่า มันต้องใช้เวลาใช้ความอุตสาหะใช้ความต่อเนื่อง จนกว่าจะประสบความสำเร็จได้นะ เพราะลักษณะของความเพียรจริงๆจึงไม่หวั่นต่ออุปสรรคอันตรายดังนั้นความเพียรท่านจึงเรียกว่า วิริยะนะฮะ คือชื่อจริงๆเนี่ยก็วิริยะ แปลว่าการกระทำของบุคคลผู้กล้าหาญจึงชื่อว่าวิริยะ ที่ในหนึ่งธรรมชาติอันบุคคลนำดำเนินไป พึงให้เป็นไปโดยการดำรงไว้อย่างวิเศษเพราะเหตุนั้นธรรมชาตินั้นก็ชื่อว่าวิริยะ จะได้แก่ความอุตสาหะ อย่างพระโพธิสัตว์ของเราบำเพ็ญวิริยะบารมีในสมัยที่เป็นพระมหาชนก จึงเป็นชาดกที่ฮิตมากนะครับเพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนิพนธ์ แล้วก็นำไป ก็เรียกว่า ขยายผลออกมาในลักษณะต่างๆเป็นนั้นมากเป็นการ์ตูนบ้างเป็นเล่มเล็กเล่มใหญ่บ้าง นะข่าวว่าเป็นถึงซีดีรอมเป็นอะไรต่ออะไรไปแล้ว เพื่อปลุกเร้าให้เกิดความเพียรพยายาม มีความมุ่งมั่น ที่จะก้าวไปวันก่อนอย่างนึก ชอบใจท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญ ที่ท่านประกาศเรื่องคดีของท่านนายก กับอีกคนหนึ่งนะ คือนานๆเราจะได้ยิน ทางราชการพูดและอ้างพระพุทธเจ้าเนี่ยนานๆเราจะเจอนะ แต่ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีทักษิณเข้ามาเป็นเนี่ย เราเรียกได้ว่าเวลากล่าวอารัมภกถากล่าวอะไรต่ออะไรก็ตาม มักจะมีการอ้างพระพุทธเจ้า เพราะนั้นท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญอ้างหลายอย่างอ้างอคติ ที่จะต้องงดเว้น4ประการ อ้างกาลามสูตรเหตุที่ไม่ควรถือเอา10ประการ แล้วก็ หลักการวางใจตัวเองหรือทำใจของตัวเองในกรณีที่ เมื่อมีการตัดสินไปแล้วเนี่ย มันต้องมีคนชอบไม่ชอบ เพราะธรรมดามนุษย์เรานี่คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ เพราะขอให้ทำใจเป็นอุเบกขา แต่ถ้าไม่อธิบายแต่มาถือว่าก็เก่งไง ยกธรรมะมาแล้วก็สอดคล้องกับแต่ละเรื่อง นะเพราะว่าจริงๆแล้วนี่ก่อนหน้านั้นมันจะมีการสร้างกระแสข่าวในด้านต่างๆว่าแพ้อย่างนั้นแพ้อย่างนี้ชนะอย่างนั้นชนะอย่างนี้มันก็สับสนไปหมดอะนะคนบางคนอาจจะไปเล่นพนันอะไรกันไว้ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า คุณไม่ปฏิบัติตามหลัก ที่จะต้องใช้ปัญญาใคร่ครวญตรวจสอบพินิจพิจารณาถึงแหล่งที่มาของข้อมูลต่างๆว่าควรจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะฮะ แต่ก็จะอ้างเหตุที่ไม่ควรถือเอา10ประการในกาลามสูตร จะหมายความว่าก่อนจะถือเอาคือไม่ใช่ปฏิเสธเลยนะฮะก่อนจะถือเอาก่อนจะเชื่อถือเนี่ย ก็ใช้ปัญญาพิจารณาเทียบเคียง ตรวจสอบสอบทานกันให้ดีซะก่อน ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะมาจากคนหรือว่ามาจากอะไรก็ตาม เพราะลักษณะการทำงานไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ยังนึกถึงภาพภิกษุณีท่านหนึ่ง แต่เทียบแล้วท่านก็บวชมาน้อยกว่าอาตมานะ คือท่าน25 ปีนี่ท่านบำเพ็ญเพียรเนี่ย ไม่ประสบความสงบเลย ท่านบอกว่าแม้ขณะจิตเดียวเนี่ยมันไม่สงบเลย แต่ท่านมีความเชื่อมั่น ว่าผลเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าไม่ทอดทิ้งความเพียร แต่ในที่สุดท่านก็มุ่งมั่นประพฤติปฏิบัติไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งท่านก็ สามารถบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ได้ ความเพียรพยายามของคนเป็นอันมากหรือแม้แต่พระอานนท์เถระ เราจะเห็นว่าพระอานนท์นั้นก็คงจะ คิดว่าคงบวชเรา30 กว่าปีนะฮะตอนพระพุทธเจ้านิพพานเนี่ย แต่ว่าตอนนั้นท่านอายุ80แล้ว บำเพ็ญพยายามแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลย ใช้ความเพียรอย่างต่อเนื่องจนรู้สึกว่าเพียรมากไป คือความเพียรอย่าลืมว่ามันเป็นทางสายกลางนะครับ ตรงนี้มันอยู่ในมัชฌิมาปฏิปทาทั้งหมดและพวกกุศลธรรมส่วนเหตุทั้งหลายเนี่ย ความเพียรหย่อนไปมันก็ถึงช้าหรือไม่ถึง ความเพียรมากไปมันก็เครียดแล้วอาจจะเลยไป ซึ่งก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เพราะต้องปรับความเพียรประคับประคองให้ดีเหมือนกับคนไถนาอย่างสมัยโบราณเราจะเห็นว่า ตัวแอกที่ คล่อมบนคอโคนั้นจะต้องควบคุมให้สม่ำเสมอกัน อะไรล้ำหน้าเกินไปหรืออะไร ย่อนมาข้างหลังเกินไปมันก็เดินหน้าไม่ได้ เพราะโดยหลักการแล้วเนี่ยความเพียรกับสมาธิเนี่ยจะต้องควบคุมให้อยู่ เพราะถ้าหากว่าสมาธิมากไป แต่ความเพียรน้อยนะฮะมันไม่เป็นสมาธิมันเป็นหลับ แต่ถ้าหากว่า ความเพียรมากไป สมาธิมันก็ไม่เกิด จิตใจมันก็ฟุ้งก็วิ่งไปโน่นวิ่งไปนี้ก็ควบคุมไว้ไม่อยู่ แต่ถ้าเราควบคุมระหว่างวิริยะกับสมาธิ ให้ประสานสอดคล้องกัน จิตก็จะดำเนินไปสู่ความสงบได้ในโอกาสหนึ่ง หลักการสำคัญในทางศาสนาที่เรามองบางทีมองเป็นภูเขาเหล่ากา มองเป็นเรื่องยากเกินไป เมื่อก่อนดูเขาสาธิตอะไรอะในข่าวโทรทัศน์ เขาสาธิตวิธีแกะสลักก้อนน้ำแข็งทั้งก้อนน่ะก็เรียกอะไรก้อนใหญ่ ให้เป็นปลาไปใน5 นาที เรานั่งนึกว่าโอ้มันจะทำได้เลย ไม่น่าเชื่อนะเขาตั้งนาฬิกาให้ดูเลยก็ตามเสร็จภายใน5 นาที นั่นคือความเพียรจนชำนิชำนาญ แล้วเราจะเห็นว่าเป็นอาการประสานสอดคล้องกันกับระหว่างความเชื่อมั่นความเพียรสมาธิสติปัญญา คือธรรมะทั้ง5ข้อเนี่ยเขาประสานสอดคล้องกันออกเป็นอาการที่หนุนเนื่องกันไปเป็นกระแสหลั่งไหลไม่ขาดสาย กลายเป็นความสำเร็จในเวลาที่รวดเร็วโดยไม่น่าเชื่อ คือ5 นาทีที่จริงเป็นเวลานิดเดียวมากนะให้คนเราที่ไม่เคยฝึกปรือมาเนี่ย หมายความเราไม่มีความรอบรู้มาเนี่ย เราก็สูญเสียความเชื่อมั่นเราทำไม่ได้ ไม่มีใครทำได้เพราะฉะนั้นแต่ละเรื่องเนี่ย ธรรมะเหล่านี้จึงจะต้องประสานสอดคล้องกัน ต้องมีความเชื่อมั่น ว่าทำได้ ไม่ได้ก็ต้องได้ โดยใช้ความเพียรพยายาม ทดลองแล้วลองอีก นะคนหนึ่งก็อาจจะทำได้ในเวลาสั้น เราทำไม่ได้เราก็เพิ่มเวลาขึ้น แน่นอนก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ อย่าเราเรียนหนังสือบางทีเพื่อนก็ไปลิบแล้ว ก็อ่านหนังสือไปได้เยอะแล้วก็ท่องไปได้เยอะแล้วเรายังไปไม่ถึงไหน เราก็เพิ่มเวลานะเวลาเป็นของเรา เพื่อนก็นอน4 ทุ่มก็นอนแล้วเราไปนอนเที่ยงคืนใช่ เราก็ต่อไปอีก2 ชั่วโมง นะในสุดมันก็เรียนทันกันได้ เพราะเวลาเป็นของเราก็เราเพิ่มเอา เพื่อนเขาท่องตรงนี้จำได้ในเวลาเร็ว เราจำไม่ได้เราก็เพิ่มเวลาขึ้นมาท่อง เพราะฉะนั้นลักษณะของความเพียรเนี่ยจึงเรียกว่า ต้องมันเกิดจาก ไอ้ตัวกระตุ้นที่เห็นคนเขาใช้ความพยายามประสบความสำเร็จ เพราะแนวเรื่องราวต่างๆที่เล่าถึงบุคคลทั้งหลายเนี่ยจะเล่าถึงคนที่เขาหกล้มหกลุกประสบความสำเร็จ หลายปีมาแล้วประมาณสัก 4-5 ปีมาเนี่ยนะได้อ่าน ประวัติของเศรษฐีที่ฮ่องกงคนหนึ่ง เป็นเด็กหนุ่มที่หนีมาจากแผ่นดินใหญ่มาอยู่ที่ฮ่องกง ก็หนีเข้าเมืองก็หลบๆซ่อนๆและในสุดก็ตายอันดับไปจากขอทานนะฮะจากขอทานเป็นคนรับใช้ ทำงานเขาแล้วก็เป็นลูกจ้างเป็นกรรมกรเป็นพ่อค้าย่อยพ่อค้าหาเปร่อะไรไถตายไปเรื่อยๆ ไม่น่าเชื่อว่าเวลาเพียง20 กว่าปีนะฮะ คือตอนก็เป็นเศรษฐีเนี่ยอายุเขาก็40 กว่าก็ตีซะว่าเอา30 ปีแล้วกันนะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเริ่มตรงไหนอะแต่ว่าอายุตอนนั้นเนี่ยเขา40 ปี เขาประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีที่น่าทึ่งก็คือว่า ทั้งหมดเนี่ยเวลาเขาทำงานเนี่ยนึกว่า16 ชั่วโมงนี่ก็เยอะแล้วคนนี้ทำ18 ชั่วโมง ทำ18 ชั่วโมงก็แสดงว่าเวลาเหลืออยู่แค่6 ชั่วโมง ทั้งกินทั้งอาบน้ำทั้งขับถ่ายทั้งอะไรแต่อะไรทั้งนอนทั้งอะไรมันอยู่ตรงเนี้ย ทั้งเดินทางนี้อยู่ในไอ้ช่วง6 ชั่วโมงเนี่ย18 ชั่วโมงเป็นเวลาทำงานของแก การพักผ่อนคงไม่พอแน่นอน แต่ว่าสุขภาพพลานามัยก็คงจะมีการบริหารอะไรกันพอสมควร ก็ตั้งนาฬิกา2เรือนเนี่ย ให้มันปลุกต่อเนื่องกันไปนาฬิกาเรือนใหญ่ บางทีก็เพลียมามากมันก็ตื่นไม่ไหวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรือนที่2ปลุกเนี่ยต้องลุกขึ้น แต่ให้สัจจะปฏิญาณกับตัวเองเอาไว้ว่านาฬิกาปลุกต้องลุกขึ้น ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ในสุดก็กลายเป็นเศรษฐีและยังขยันไม่หยุด เดี๋ยวนี้เป็นยังไงก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าตอนนั้นเขา ฮ่องกงยังอยู่ในปกครองของอังกฤษอยู่ นี่เป็นการแสดงให้เห็นถึงว่า มันมีตัวตนบุคคลที่กระตุ้น เวลานี้มีรายการบางอย่างที่ เอาคนซึ่งประสบความสำเร็จมา จากไต่อันดับเล็กๆน้อยๆเป็นกรรมกรเล็กๆเป็นลูกชาวนาชาวสวน เป็นเกษตรกรแล้วก็สู้ชีวิตกันมาเรื่อยๆ พอจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในชีวิตมายกย่องมาเชิดชูมาทำให้เป็นตัวอย่าง ก็เป็นการกระทำที่ควรแก่การอนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่งนะฮะ เพราะเวรเนี่ยมันสังคมต้องช่วยเหลือกัน แล้วก็ดีใจที่ว่า จะมีรายการธรรมะ กระตุ้นเตือนในด้านธรรมะแล้วก็มีคนรุ่นหนุ่ม เข้ามาทำงานในด้านธรรมะกันมากขึ้นรุ่นหนุ่มรุ่นสาวนะฮะ หรือมองเห็นปัญหาต่างๆว่าความเพียรพยายามทั้งหมดนะคุณจะล้มเหลวถ้าคุณไม่เพียรพยายามในการละชั่วประพฤติดีแล้วก็ทำจิตให้สะอาดขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ที่จริงละชั่วประพฤติดีนะใจมันก็สะอาดนั่นแหละ มันเป็นอาการที่ต่อเนื่อง คือบางทีเราไม่ได้มองกระบวนการนะฮะ ละชั่วประพฤติดีทำจิตให้ผ่องแผ้วเนี่ยถ้าเรามองจริงๆเป็นกระบวนการเนี่ย ชั่วหมดเนี่ยดีสมบูรณ์ก็คือจิตที่ผ่องแผ้ว เพราะจิตผ่องแผ้วที่จริงมันเป็นเป้าเลยซ้ำไปนะฮะ เป็นนิโรธอ่ะเป็นวิราคะคือจิตที่ปราศจากความกำหนัด ปราศจากกิเลสทั้งหลาย ซึ่งอาศัยการละชั่วประพฤติดีอย่างสมบูรณ์ที่จริงมันมาจากประพฤติดีนะฮะ เกิดจากภาวนาประทานอย่างที่ว่าเนี่ย เพราะลักษณะของความเพียรจึง มีอย่างหนึ่งก็คือมีความสลดใจเป็นเหตุใกล้ให้เกิด มันอาจจะเกิดมองเห็น อะไรบางสิ่งบางอย่างปัญหาบางอย่าง ที่เกิดขึ้นแก่คนบางคน แล้วก็เห็นว่า คนเหล่านี้ถ้าหากว่า ก็ใช้ความเพียรพยายามหน่อยเนี่ยเขาก็ไม่เป็นอย่างนี้ แต่เพราะว่าเขาไม่ยอมใช้ความพยายามช่วยเหลือตัวเองเกื้อกูลแก่ตัวเอง นะผลที่ไม่ดีก็เกิดขึ้นแก่เขาแล้วก็เกิดความสลดใจ ปัญหาสำคัญเวลาเนี้ยคือวันก่อนอ่านอะไรอ่ะเขาสัมภาษณ์พวกที่สนามหลวงเนี่ยอาชีพต่างๆเราฟังแล้วเราเห็นเป็นกระบวนการแต่ว่าก็อีกแล้วฮะมันเป็นปัญหาที่มันแก้ยาก คือเราจะเห็นว่ามันเริ่มมาจากความไม่รู้ แต่ถ้าถามว่ามันความไม่รู้นี่มาจากไหนทำไมตอนเด็กเธอไม่เรียนหนังสือ นะเธออาจว่ายากไร้แต่ถามว่าคนที่ยากไร้เนี่ยเขาเรียนหนังสือได้ไหม มันก็มีนะฮะ คนเราส่วนใหญ่เนี่ยที่จริงมาจากดินสู่ดาว คนที่เป็นเศรษฐีคนที่เป็นใหญ่เป็นโตแม้แต่ท่านนายกก็มีเงินเป็นหมื่นล้านเนี่ย ก็ที่จริงก็เป็นคนจนมาก่อน เพราะปัญหาที่เราจะต้องมองเนี่ยเวลนี้ก็มาเรียกร้องความเห็นอกเห็นใจความเข้าใจจากสังคม แต่ถ้าเรามองทบทวนเนี่ยแสดงว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยเธอก็ขี้เกียจ เธอไม่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน อ้างว่าไม่มีความรู้ความรู้นี่มันไม่มีใครมีหรอก ความรู้ไม่มีใครมีทุกคนต้องเรียนทุกคนต้องศึกษาทุกคนต้องค้นคว้าเอาและไม่มีใครช่วยใครได้ มันเหมือนกินอาหารนะต่างคนต่างกินต่างคนต่างอิ่มต่างคนต่างอร่อย มันมีใครช่วยใครได้ในเรื่องเหล่านี้ แล้วมาเรียกร้องความเห็นใจอะไรต่างๆมันก็น่าเห็นใจ แต่ถ้าคนใช้วิธีเรียกร้องอย่างนี้แล้วบ้านเมืองจะอยู่ยังไง ไม่ต้องจัดระเบียบบ้านเมืองอยู่กันตามสบายนึกจะทำอะไรก็ทำกันชาติบ้านเมืองจะ สูญเสีย ชื่อเสียงยังไงก็ทำกันไปมันไม่ใช่อ่ะ เราจะเห็นว่าในทุกลำดับขั้นตอนเนี่ยเราขาดความพยายาม ถ้าเรา รู้ว่ามันโง่เพราะทุกคนโง่ด้วยกันนะเกิดมาไม่มีใครฉลาดแต่คนหรอก เกิดมาก็โง่มาด้วยกันก็ไม่รู้อะไรเลย แต่ว่าเขาใช้ความเพียรพยายามฝึกปรือปฏิบัติพัฒนาตัวเองมาอย่างต่อเนื่องจากไม่รู้กลายเป็นรู้จากไม่เข้าใจกลายเป็นเข้าใจจากไม่เป็นกลายเป็นเป็นจากทำไม่ได้เป็นทำได้เนี่ย แล้วก็ในที่สุดเขาก็มีงานทำสามารถประกอบอาชีพอะไรก็ได้ คือบางคนไปอ้างน่าเกลียดนะฮะและประกอบอาชีพที่ดูแล้วน่าหดหู่ หรืออายุมากด้วยนะฮะ ที่คนสัมภาษณ์เนี่ยอายุมากด้วย ว่าจริงๆมันมีงานเยอะนะฮะ มันมีงานเยอะที่ถ้าหากว่าเรามีความหมั่นขยันมีความตั้งใจแล้วคนส่วนใหญ่ก็มาจากต่างจังหวัด แล้วกลับไปบ้านเนี่ยมันมีอะไรอีกเยอะที่รอการทำการจัดการของเรา อันนี้เพราะขี้เกียจใช่ไหมถ้าลองถามใจตัวเองเราจะพบว่าทุกขั้นตอนเนี่ยมันมีขี้เกียจอยู่ ความเพียรพยายามจึงไม่มีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตวิถีชีวิตของเราไปในทางที่ สร้างสรรค์พัฒนา ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี